สวัสดีครับ บ่าย 2:30ครับ วันนี้ผมจะพาไปตกหมึกนะครับ ไปกับไต่ฟิตตกทะเลบ้านในไร่เหมือนเดิมครับ โดยวันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้จะเป็นของบริษัทริกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ก็มีสาย PE นะครับ ตัวนี้เป็นถัก8ครับผม Attacker Super Braid Line ครับ นี่ครับ 0.8 นะครับ แล้วก็มีโยกุ้งครับ เป็น Attacker Neon Light ผมเอาไปหลายขนาดหลายสีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะใช้2คนไต่ฟิตครับผม อุปกรณ์ก็เนี่ยครับทั้งหมดข้างล่างนะครับ attacker ทั้งชุดครับผม ลองดูครับกับการตกหมึกในช่วงที่อากาศร้อนมากๆอย่างเงี้ยครับ เราจะได้หมึกกลับบ้านสักกี่ตัวครับวันนี้ เดี๋ยวต้องรีบไปครับ น้ำลงช่วงนี้ปากน้ำออกยากครับ น้ำแห้งครับผม ไปครับไปตกหมึกกันครับ นี่ไต่ฟิตเจ้าเดิมเราครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ให้ไต่ฟิตดูก่อนครับ มีโยกุ้งครับผมกับสายนี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไต่ฟิตเราจะไปเป็น tester ให้ <laughs> attacker อีกคนนะครับนั่นครับ สาย PE ถัก8แล้วก็โยกุ้งครับ ไปครับ ไปหาหมึกกันครับ
ไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ก็ต่างวัน อย่าต้องใจ
นะ
แน่นอนนะ
ตอนนี้ถึงหมายแรกนะครับนนไตผมครับ วันนี้เป็นคลื่นนะครับ ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ลมค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวผมจะเมาเรือครับ ไปต้องรีบตกกันครับ เมาเรือแล้วเลโก เอาเบอร์ได้เดียฟิต เอาไตโทษนะ2 ขึงหรือ3ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองมี2ตัวนะครับ ผมจะลองตัว 2.5 ดูก่อนนะครับ ก้มไม่ได้แล้วครับ <laughs> มันโยเว้ย ลอง 2.5 อะไรก่อน นี่นะครับ neon light ครับ ตัว 2.5 ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ สาย PE 0.8 คัน Extreme 8 ฟุต รอก Attacker Millennium นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ย้ายมา3หมายแล้วครับ ยังไม่ได้หมึกสักตัวอ๋อได้ตัวเล็กมาตัวหนึ่งครับ น้ำเป็นระลอกระลอกเห็นไหมนะครับ สู้ต่อครับ
ให้เราลงเว็บลง
ดี แต่คันก็หักแล้วตอนนี้แต่ว่า คันหักซะแล้วฉัน เอาแล้วโดนแล้วครับ โอ้ attacker ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวไปดูลอกหมุนไปดูลอกหมุน ไปในหมุนหมุนออกไหนออกไหนออกไหนไม่ออกแล้วครับเมื่อกี้ออกปิดๆเลยครับตรงไหนตาย
เดี๋ยวตามมาแล้ว
ตอนนี้ attacker ทำงานแล้วนะครับ
ตาโน่นอะไรก่อนได้
เอาเร็วดู ยังอยู่ไหม
โน่นอะไรก่อนได้
ฮะ
เดี๋ยวมันติดมันก็เดี๋ยวแล้ววะ
เอาเรือมุ่นแล้วมัน เรือมันเข้าใต้เรือแล้วดู เข้าใต้เรือแล้ว โอ้พลิกไปทางหัวเรือ พลิก เดี๋ยว เรียบร้อยมาแล้วครับกับ attacker เดี๋ยวไต่ยกถ่ายรูปหน่อย อย่าให้มันฝนน้ำใส่กูนะ <laughs> คนก็มา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะฟิต
ขาวจั๊วะเลย
เดี๋ยวนะฟิตเดี๋ยวแป๊บนึง ตีข้างล่างแหล่หูกูด้วยเว้ย แหล่หูฉันด้วยนะไต่ จับแล้ว โอ้โดนอีกแล้วครับไต่ฟิตเอ้า ไต่ฟิตโดนอีกแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว attacker ทำงานอีกแล้วครับตัวที่สองครับ
เราวิ่งนะครับนะ
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ตัวที่สองกับของโกเยื่อจีคองไงนี่ ตัวที่สองครับ attacker ครับผม โอ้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 นี่ครับ attacker neon live นะครับตัวที่สองครับผมสายฟิตของโกข้องไหน ดู เกือบไป
ไ
มันทำท่าจะดูดอยู่ตรงนั้นนะพี่นะ เนี่ย ขัดขัดอยู่ เอากลัวรุดแล้วท้ากลัวแล้วกลัวรุด กลัวรุดแล้ว
นั่นไม่ก็
ใจฟิตโดนอีกแล้วครับกับ attacker neon live ครับจับซ้ำครับของผมเมื่อกี้ตะกัวหลุดนะครับ นี่แต่ฟิตโดนอีกแล้วครับผมตะกัวหลุดครับนี่ครับต้องผูกใหม่ครับ มาอีกแล้วครับ ฝนก็มาหมึกก็มา นี่ครับไต่ฟิต เดี๋ยวต้องตักให้ไต่ก่อนครับ เรียบร้อยโอ้โห ตัวที่สามของไต่วันนี้ครับฮะ
ล้วนเลยล้วนอ๋อเย่งกันไปนะ
เอา เรียบร้อยเอามันจะล้วนไอ้นี่พอดีเลย
ซ้ำต้องคว้างซ้ำ ตัวกันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กว่า แล้วอีกแล้วครับเร็วครับนะเร็วครับนะ
ของไตจับอีกแล้วครับโกตีไปแล้วไงเป็นฟูงซ่อนเองนะ <laughs> ไปดักตัวนี้เด้
รัวเลยครับ
ของไตโดนอีกแล้วครับ นี่ครับตัวนี้ใหญ่อีกแล้วครับ
แต้มที่สี่
แต้มที่สี่กับนีออนไลน์นี่ครับตัวนี้ไซส์สวยครับ เดี๋ยวไอ้ไตตักเองบ้างครับผมขอตีบ้าง <laughs> สี่แต้มแล้วครับ ก็ว่าอะไรเดี๋ยวมันเที่ยวดูดอยู่เดี๋ยวก็บอฟิตอะไร
ก็ดี
มาโกอยู่ดิ โดนบ้างแล้วครับ ตักให้ไตหลาย หลายตัวแล้วครับตอนนี้โดนเองบ้างแล้วครับ
นี่รับมาเลยนะ
อาดาดาดา <laughs> ไตดำเลยเรียบร้อยครับผม
ส่วนวิ่ง
ล้วนอู้ โดนแล้วครับนี่ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับนี่ออนไลน์ทำงานแล้วครับ ล้วนจริงนะพี่เด้อ เอาเพื่อค่ะนี้
วิทเอาขางเลยวัดกุ้งเลย
อดกุ้งครับก็จะถ่ายรูปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวติดกันนี้
คันหักเลยดู คันหักแล้วครับนี่ครับ สวยไหมครับคันผมหักแล้วครับ กับนีออนไลน์นะครับคันผมหักแล้วครับตอนนี้ตะกัวก็หลุด นี่ครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่ตะกร้าก่อน มาใส่นี่ก่อน นี่ ไม่หลุดแล้วมันโอ้ หลุดแล้ว คันหักแล้วครับตีทั้งคันหักอย่างนี้ครับ <laughs> นี่คันผมหักแล้วครับ มาไปแล้ว เอาทางคันหักแบบนี้ เดี๋ยว คลองคลองคลอง คลอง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  คลองคลองคลอง ขาด มด หลุดแล้ว ขาดแล้ว ตอนนี้ฝนมาอย่างหนักครับนู่นครับ หมึกก็กินครับเหยื่อผมขาดแล้วนะครับเมื่อกี้เกี่ยวขาดคันหักครับ ตัวนี้ตะกั่วหลุดครับเดี๋ยวจำเป็นต้องใช้ตัวนี้แล้วนะครับไม่รู้กินไหมครับเดี๋ยวลองดูครับ นี่ตะกั่วหลุดนะครับ แล้วก็เกี่ยวหินตรงนั้นขาดไปหนึ่งตัวแล้วก็คันนี่ครับหักแล้วครับ มาในวันที่อุปสรรคผมเยอะครับลองดูครับฝนลงแล้วครับเดี๋ยวกล้องพัง ขออีกไม้เดียวครับก่อน ต้องปิดกล้องเพราะว่าฝนลงครับ เอาเหยื่อขาดเหยื่อขาดไปแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับวันนี้อุปสรรคเยอะครับนุ่นเหยื่อขาดหายไปแล้วครับ ฝนซาแล้วครับในวันที่ทุลักทุเลครับหมึกจับดีมากครับกับ เหยื่อโยกุ้ง attacker neon live นะครับสายฟิตได้ไป5ตัวแล้วครับเมื่อกี้ตามมาถึงท้ายเรือเลยครับช่วงที่ฝนตกผมไม่ได้ตกนะครับแต่วันนี้ผมอุปสรรคบ้าบอครับ <laughs> บ้าไปแล้วครับคันหักตะกัวหลุดสายขาดเหยื่อหมดแล้วนะครับผมเหลือเหยื่อ 1.5 เซนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ตัวหนึ่งกับเหยื่อ attacker วิทอีกตัว2ตัวครับแต่ว่าตัวนี้ออนไลน์ผมขาดหมดแล้วครับแล้วก็คันเบ็ดก็หักแล้วด้วยครับมาลองตีต่ออีกสักพักครับ อุ้ยเนี่ยเหลือเหยื่อตัวนี้อยู่ครับ คันก็หัก จับจับ จับ เอาแล้วสายฟิตโดนโดดอยู่สายฟิตโดนอีกแล้วครับ ไปดูนู่นดูนู่นครับ สายฟิตโดนอีกแล้วครับพูดไม่ทันขาดคำ
ฟ้าหลังฝนสวยงาม
นี่ของสายฟิตมา จับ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 ของโกก็จับ นี่ของสายฟิตตัวนี้ไส้สวยอีกแล้วครับนี่ครับ attacker neon live โอ้ของผมก็โดนครับตาย กับเหยื่อตัวเล็กนะครับนี่ครับ เอาของสายฟิตก็จับครับหยอกเลยไหมฟิตนี่ นี่สวยงามครับกับเหยื่อตัวเล็ก ตัวนี้สวยครับเห็นไหมครับอยากถ่ายรูปจังเลย นี่สวยงามครับผม คันก็หัก <laughs> ปลาบอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ กลับแล้วนะครับวันนี้ในวันที่ลมแรงฝนตก คันเบ็ดผมหักเหยื่อติดหินขาดตีใบสายขาดเหยื่อหมดครับ <laughs> แต่ก็ยังได้หมึกมานะครับกับเหยื่อ Attacker Neon Light 2คนไต่ฟิตนะครับได้มา8ตัวไซส์สวยๆครับพอได้แกงแล้วครับวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานหมึกเราวันนี้นะครับไปดูกันครับ นี่ครับหมึกวันนี้ครับ8ตัวครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยครับเป็นหมึกหอมนะครับนี่ลมยังแรงอยู่เลยครับ ไต่ฟิตผมก็ยังตีอยู่ไม่เลิกครับแต่ผมเลิกแล้วครับ <laughs> ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับเพราะตอนนี้ น่าจะเกือบ6 โมงกว่าแล้วครับคงต้องกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ